สวัสดีค่ะ จิวค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LOVEintrend ค่ะ
สวัสดีครับโปเต้ครับ ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ in trend ตลอดไปครับ รายการเราแพร่ภาพออกอากาศเป็นประจำทุกสัปดาห์ทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ
LOVEintrend ได้แบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกันค่ะ นั่นคือช่วงแรกช่วง Story of Love เป็นการนำเสนอเรื่องราวความรักในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราได้นำเรื่องราวความรักเหล่านั้นมาเป็นบทเรียนให้กับชีวิตความรักของเราค่ะ
และช่วงที่ 2 ครับ เป็นช่วง Question of Love ครับ เป็นคำถามดีๆครับคำถามเกี่ยวกับความรักสไตล์ LOVEintrend ครับ
และในช่วงท้ายของรายการนั่นคือช่วง Variety of Love เป็นการนำเสนอหลากหลายสิ่งดีที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมความรักให้มั่นคงยั่งยืนค่ะ ช่วง Story of Love Story of Love สัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวความรักของครอบครัวที่เคยผ่านวิกฤตมาด้วยกันหลายครั้ง แต่ความรักที่แท้จริงทำให้ทั้งคู่สามารถผ่านพ้นวิกฤตมาได้ และความเหมือนเนื่องจากเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาด้วยกันทั้งคู่ทำให้ความรักของครอบครัวนี้ลงตัวและมีความสุขจริงๆค่ะ ไปชมเรื่องราวของคู่รักคู่นี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณตุ่มกับคุณชัยนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพอะไรคะ
ค้าขายจ้ะ
ที่ไหนค้าขายอะไร
ขายลาบ อาหารตามสั่ง
อืม อ๋อก็คือเป็นอาหารอีสานกับอาหารตามสั่ง
อยู่ ใช่อยู่หน้าเพาะชำ
เพาะชำ
ติดข้างกับบิ๊กซี
อ๋อข้างๆกับบิ๊กซีโคราช
จ้ะ
เนาะค่ะขายดีไหมคะ
ขายดีจ้ะ
ขายช่วงเวลาไหนอะ
ช่วง6 โมงเย็นไปถึง6 ทุ่ม
โอ้ก็คือมื้อเย็นไปถึงมื้อดึก
ใช่
อ๋อแล้วกลางวันไม่ขายเหรอคะ
ไม่ขายจ้ะ
เอาไว้เตรียมของ
จ้า
อืมค่ะค่ะก็ช่วยกันขายทั้งบ้านเลย
จ้า
อืมค่ะปัจจุบันนี้เหรอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแต่งงานกันมากี่ปีแล้ว
27 ปีแล้วจ้ะ
27ปีแล้วโอ้โหแล้วไปเริ่มต้นรู้จักกันได้ยังไงมันไปยังไงมายังไงคะ
จ้า
เล่านิดนึงค่ะ
ค่ะ อ่า เราอยู่โคราชเขามาจากอุดรมาขาย
อือฮึ
มุ้งเสื่อน้ำมัน
อ
แล้วได้เจอกัน
ื ม
เขาก็ มาจีบเราอะนะแต่เราก็ยังไม่ชอบเขาหรอก
อือฮึ ค่ะ
ใช้เวลาประมาณเกือบ3 ปี
3 ปี
จ้ะ3 ปี
อืมอยู่ที่อุดรใช่ไหมคะที่อุดรไม่มีผู้หญิงแล้วเหรอคะทำไมถึงมาชอบที่นี่
ครับอยู่อุดร มีแต่ว่า <laughs> ไม่ชอบอุดรนะ
อืม
ชอบอยู่โคราชอย่างเงี้ย
ชอบโคราชประทับใจอะไรเมื่อมาเจอแล้วถึงตัดสินใจว่าจะจีบคนนี้
เออ ประทับใจอะไร
สวยหรือว่าพูดจาเป็นกันเองสนุกสนาน
เออสวย เออ
สวยใช่ไหมคะ
สวยเลยชอบเขา
อืมก็เลยชอบ
เออ
แล้วจีบตั้ง3 ปีนะ
3 ปี
ไม่เปลี่ยนใจไปจีบคนอื่นบ้างเหรอคะตั้ง3 ปีเนี่ย
ไม่เปลี่ยนใจเลย
โอ้โห <laughs> แล้วคุณตุ่มล่ะคะทำไมถึงตัดสินใจที่จะคบกับผู้ชายคนนี้หลังจากที่เขาจีบเรามาระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
เขาก็นิสัยดี
อืม
คิดว่าเขาดูแลเราได้
อืม
ผู้ชายคนนี้ไม่เหมือนผู้ชายทั่วไป
อืม
ที่เราคิด
ตอนนั้นมีคนมาจีบเยอะไหม
เยอะมาก
โอ้โห <laughs> เยอะมากเนี่ยพูดด้วยความมั่นใจเพราะว่าสวยใช่ไหมคะ
<laughs> เยอะมาก ใช่อะ
แล้วคนอื่นไม่เหมือนเขาเลย
ไม่เหมือน
อืม
นั่น ไม่เหมือน
<laughs> ค่ะ ก็คือคิดว่าเขาดูแลเราได้
ดูแลเราได้
ในที่สุดก็ตัดสินใจที่จะคบกันแล้วก็นานไหมคะตัดสินใจแต่งงานกันอยู่ด้วยกัน
ก็หลังจาก3 ปีแหละ
อืมก็น่าจะลงเอยได้แล้ว
จ้า
แล้วชีวิตคู่หลังจากนั้นเหมือนกับที่เราเคยคิดฝันไว้ก่อนแต่งไหมคะมันราบรื่นมันมีความสุขไหม
ราบรื่นดีมากเลยอ่ะ
อืม
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
โอ้โห
มีความสุขมาก
ค่ะค่ะ
จ้า
แล้วมีสักครั้งไหมในชีวิตคู่ของเราที่เราเคยมีปัญหากันทะเลาะกันรุนแรงอะไรเงี้ย
เคยมีเมื่อตอน ปีที่2
หลังจากแต่งงานปีที่สองเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
ใช่ คือเขา กินเหล้า เขาชอบกินเหล้ามาก
ค่ะ
บอกยาก
<laughs>
บอกอะไรก็ไม่ฟัง
อ่า
แล้วก็จะเถียงกับเรา
ค่ะ
เราไม่ชอบให้แบบว่าคนที่เถียงเรา
อือฮึ
ในเมื่อเขาเป็นคนผิด
อืมผิดแล้วต้องเงียบ
ผิดแล้วต้องเงียบแล้วต้องฟัง ถ้าเราบอกแล้วก็ให้เลิกทำแบบนี้ซะ
อืม
ถ้าเขาเลิกก็จะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเขาไม่เลิกเราต้องเลิกกัน
อืม
เราก็บอกเขาแบบนี้
แล้วยังไงคะเขาเลิกไหม
เขาเลิก เขายอมเลิก
เลิก ยอมเลิกกับเรา
ยอมเลิกกับเรา
ไม่ใช่เลิกเหล้า
ใช่
<laughs>
<laughs> ยอมเลิกกับเราไม่เลิกเหล้า เสร็จแล้วเขาก็ออกจากบ้านเราไป
ค่ะ
ออกจากบ้านเราไป
เขาไปที่ไหน
คือ เขาไปบ้านพ่อเขา
อ๋อค่ะที่อุดรนะคะ
เสร็จแล้วเราเลย นอนตื่นขึ้นมา หลังจากวันที่ทะเลาะกันตอนเย็นปั๊บตื่นขึ้นมา
อือฮึ เขาไปแล้ว
เขาไปแล้ว
อืม
ข้างๆเรามันไม่มีเขาแล้ว
อือฮึ
มันรู้สึกขาดอะไรไปอย่างนึงเนาะ
อืม
ทำไม กว่าเราจะได้กันมาเนี่ย มันยากขนาดไหน
อือฮึ
มันไกลแค่ไหนโคราชกับอุดร เราคิดนะ
อืมอืม
แล้วกว่าเราจะยอมตกลงปรงใจกันเนี่ย ก็ใช้เวลาตั้ง3
อือฮึ
ปีที่เราจะอยู่ด้วยกันมาถึง2 ปีนี้
ค่ะ
ความคิดตอนนั้น เราเลยว่า ไม่อะเราจะไม่ยอมเสียผู้ชายคนนี้ดีกว่า
อื ม
เพราะเรารู้ว่าเราขาดเขาไม่ได้
อ่าค่ะแล้วยังไงคะทีนี้ทำยังไงเมื่อคิดว่าขาดไม่ได้
เราต้องไปตามเขา
อืม
เราต้องง้อเขา
ที่อุดรเลย
ใช่
ค่ะ
เสร็จแล้ว ตื่นขึ้นมาเราบอก พี่น้องว่าวันนี้ไม่ทำงานแล้วนะ
อืม
จะไปอุดรไปตามผัว
ค่ะ
เราบอกไล่เขาไปแล้วจะไปตามเขามาทำไมล่ะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนั้นเขาไม่ฟังเราแต่ตอนนี้คิดว่าจะไม่ยอมเสียผัว
ค่ะ อืม
จะไปเอาผัวคืน
ค่ะ แล้วยังไงทีนี้
ก็ไป
ไปเจอไหมคะ
เจอ พี่น้องเขาก็ถามว่า มาอะไรล่ะ
อืม
มาตามผัวฉันเด็ก
<laughs>
<laughs> เราเลยบอกไปเรียกมันลงมาที่อยู่บนห้องอ่ะ
นะ
ลงมา เขาก็มองหน้าเรา
อือฮึ
จะมาไหมเนาะเราก็นึกอยู่ในใจนะ
เออ
เอาลองไปพี่กลับบ้านเถอะ
อืม
มานี่ไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
<laughs> มาแต่โดยดี
มาเลย รีบใส่รองเท้ามาเลยไม่เอาอะไรทั้งสิ้น
<laughs> ค่ะ
เสร็จแล้วก็ขึ้นรถมากัน
อืม
มาถึงบ้าน เอามานั่งกินเหล้าไปแบนนึง ก็คุยกันอ้อมแอมอ้อมแอมเสร็จแล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมทุกอย่างเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อืม
พอหลังจากนั้นมาเขาก็ปรับปรุงตัวเขาเองมั้งเนาะเราก็ไม่รู้หรอก
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีอาการที่จะเป็น
อ๋อตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลย
ใช่
พฤติกรรมก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลย
โอ้โหได้ผล
ค่ะ
<laughs> อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมไหมคะกินเหล้า อะไรทั้งหลายแหล่แล้วก็ไม่ทำ
ผมไม่เลิกแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> นี่เพราะอะไรถึงเลิกคะคิดว่าเป็นเพราะผู้หญิงคนนี้หรือว่าเพื่อครอบครัวของเรา
เป็นเพราะผู้หญิงคนนี้แหละ
นี่
<laughs>
<laughs> ถามว่า
นั่งเป็น
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความรักที่มีต่อกันมันเพิ่มมากขึ้นไหมคะหรือว่ามันคงที่หรือว่ามันยังไง
อ๋อคงที่
อืมคือรักมากยังไงก็มากอย่างนั้น
อ่าครับ
คงที่ใช่ไหมคะอืมทราบว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคุณตุ่มเคยป่วย เป็นโรคร้ายแรง ตอนนั้น เป็นอะไรยังไงคะเกิดอะไรขึ้น
โอ้รู้สึกใช่ไหม
อืมความรู้สึกด้วยอะเมื่อรู้ว่าภรรยาป่วย
เออ ความรู้สึก รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ
<laughs> ล้อเล่น
แกรู้สึกยังไงตอนที่ฉันเป็นมะเร็งเนี่ย
นี
ใจหา
่
เออ
ยหรือ
ใจหายกลัว
อืม
เขาเสียจากไปอย่างเงี้ยเอื
อ
อ
ม ค่ะ
เออ
เนาะคนอยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนาะ
เคยอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
เออ
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงคะโรคที่เป็นมะเร็งส่วนไหนของร่างกาย
โอ้โห เรื่องราวกำลังน่าติดตามเลยนะคะ แต่ว่าเวลาหมดลงซะก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น อย่าพลาดชมในสัปดาห์หน้านะคะ
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชน เอ้า
พร้อมคนเดียวไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วย เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
มิน เสาร์อาทิตย์นี้ว่างวะไปทะเลกัน ไม่อ่ะมินไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดี
ก็ได้
คิดให้ดีพอได้ก็ไปมีใหม่
รู้ว่าท้องก็ชิ่งพี่พิสูจน์มาแล้ว
แป๊บเดียวเบื่อก็เลิก
แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เพศสัมพันธ์ใช้พิสูจน์ความรักไม่ได้
เฮ้ย ท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กลับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกันเหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงินมีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรี กางขา แกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดินเพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
เล็กยำที่นึง เอาไปซื้ออะไรมากินเนี่ย
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก
วิทิต ครับ
ลืมอะไรหรือเปล่า
ความห่วงใยนี้ จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในองค์กรสนใจรับแผนงานที่สอจร.สนับสนุนโดยสสส.
ช่วง Question of Love ครับตอนนี้ครับเราอยู่ที่บุ่งตาหลวงครับวันนี้นะครับเราจะมาถามคำถามครับในช่วง Question of Love ครับและคำถามประจำสัปดาห์นี้คือ
ในวันที่คุณท้อใจ คุณอยากโทรหาใครมากที่สุด
ชื่อต้นครับ
ตีครับ
ชื่อแคปฮะ
โอเคครับในวันที่เราท้อแท้ที่สุดในชีวิตนะครับคือท้อแท้มากประสบปัญหาเนี่ยเราอยากเนี่ยโทรหาใครมากที่สุดครับ
พี่อ้อยพี่ชอตฮะ
พี่อ้อยคือใครครับ
ดีเจ Club Friday ครับ
อ๋อคิดว่าเขาให้
ให้คำปรึกษาได้ดีครับ
ให้กำลังใจที่ดี
ครับ
เคยโทรหาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ายังไง
ยังครับแต่ติดตามพี่เขาอยู่ครับ
ยัง อ๋อ โอเคครับผม
คุณตี
น้องล่ะฮะ
ถ้าเป็นผมก็พ่อแม่ครับ
พ่อแม่
ถูกต้องครับ
ทำไมครับ
พ่อแม่นี่สุดยอดแล้วครับเขาเก่งที่สุดแล้วฮะ
เขาเก่งที่สุด
ใช่ครับ
โอ้โหรู้เรื่องทุกอย่าง
รู้เรื่องทุกอย่าง
เป็นอับดุลเลย
ใช่ครับ คือก็คุยกันจะปรึกษากันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับใช่มีอะไรก็จะคุยกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ปัญหาอะไรนี้แก้ได้หมด
แก้ได้หมด
เพราะว่าเราเป็นตัวปัญหาที่ใหญ่ที่สุดยังเลี้ยงเราได้
ถูกต้องฮะ
อ๋อต้องเลย
<laughs> ท่านยังดูแลเราอยู่ใช่
โอเคครับผมน้องล่ะครับ
ครับผม
ปรึกษาแม่ฮะหรือไม่ก็เพื่อน
แม่ พ่อนี้ไม่ให้ปรึกษาปรึกษาได้ไหม
พ่อก็ปรึกษาได้แต่สนิทกับแม่มากกว่า
อ๋อสนิทกับแม่มากกว่าสนิทก็คือรู้ใจ
ลูกสาว
รู้ใจกัน
แม่นี้จะรู้ใจเรามากที่สุด
ใช่
ปรึกษากับคนนี้ถูกต้องแน่นอนชัวร์
ชัวร์
Love in Trend
เตยค่ะ
เติมครับ
โอเคครับในวันที่คุณท้อแท้นะครับแล้วแบบมีปัญหาประสบปัญหาเงี้ยเราอยากจะปรึกษานะครับโทรหาคุยกับใครมากที่สุดครับ
พ่อแม่ค่ะพ่อแม่ช่วยแก้ปัญหาทุกๆอย่างได้คิดว่าแต่คิดว่าพ่อแม่ช่วยได้
พ่อแม่ อ๋อเพราะว่าแก้ปัญหาเรามาตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่
ขนาดเราคือตัวปัญหาที่ใหญ่ที่สุด <laughs> ท่านยังเลี้ยงมาได้โอเคครับผม
สำหรับผมก็เหมือนกันครับก็ขั้นแรกก็เป็นพ่อแม่
พ่อแม่ครับ
แล้วก็ต่อไปก็เป็น คนรักนะฮะหรือว่าเพื่อน
อ๋อคนรัก
จะช่วยใครจะเพื่อแก้ปัญหาคนละแบบอะครับ พ่อแม่จะเป็นปัญหาที่เราแบบ
อืม
ตัดสินใจไม่ได้อะ
อ๋อ
ท่านช่วยตัดสินใจให้ส่วน
ก็คือไล่ความสำคัญมาเรียงมาแล้วก็เปรียบเทียบว่าอันไหนดีสุดหรือเปล่า
ท่านก็จะให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดอะ
อ๋อแต่คิดว่าพ่อแม่น่าจะให้ดีที่สุดแล้ว
ใช่แล้วก็จะมาอาจจะมาปรึกษาคนรักแล้วก็เพื่อนอีกทีหนึ่งครับ
โอเคครับ Love in Trend
Love in Trend
ชื่อวุฒิครับ
พี่วุฒิครับในวันที่พี่ท้อแท้นะครับแล้วก็แบบประสบปัญหาเยอะแยะมากมายเราอยากจะโทรหาใครเพื่อปรึกษาเนี่ยมากที่สุดครับ
ขั้นแรกก็ต้องโทรหาครอบครัวครับภรรยาที่บ้านนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับก็จะมีแค่นี้ครับหลัก
เป็นภรรยาก่อนเลย
ๆใช่
เพราะว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
ใช่ครับ
เป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยประมาณนั้น
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็โทรหาพ่อแม่เพื่อที่จะเปรียบเทียบว่าใครให้คำปรึกษาที่ดีกว่า
ใช่ใช่เพราะปัญหาแต่ละปัญหามันก็จะมีความหลากหลายซับซ้อนแตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่า ปัญหาแต่ละอันเนี่ยเราจะปรึกษาใครอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งมันก็ต้อง มันมีคำตอบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในคำตอบตรงนั้นเนี่ยอาจจะต้อง ยังไงครับมันมีคำจำกัดความของแต่ละคนต่างกัน
แล้วพ่อแม่ก็มีประสบการณ์มากกว่าด้วย
ใช่
โอเคครับ Love in Trend
ออสครับ
พี่ออสครับในวันที่พี่ท้อแท้นะครับแบบโอ้โหประสบปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตอยากโทรหาใครมากที่สุดครับ
ก็ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่นะครับเพื่อปรึกษาทำไมครับ
ก็อย่างน้อยก็แก <coughs> ให้ไอเดียอะไรดีๆหรือทุกอย่าง ที่แกสร้างไว้ให้เราเยอะเหมือนกัน <laughs> อะไรกันประมาณนี้ครับ
อ๋อ เราคิดว่าเขานี่แก้ปัญหาให้เราได้แน่นอน
แน่นอนครับ
เพราะว่าเขาเลี้ยงเรามาได้
เขาปูทางให้เราแล้วยังไงก็โอเค <laughs> ถ้าเรามีปัญหาก็กลับไปย้อนที่แกดีกว่า
คิดถึงพ่อแม่คนที่เรารักมากที่สุดแล้วก็เขารักเรามากที่สุดด้วย
กำลังใจอยู่ที่นั่นนะครับ
อ๋อโอเคครับ Love in Trend
ไม่ค่ะ
ม่อมค่ะ
โอเคครับในวันที่เราท้อแท้นะครับเราประสบปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตนะครับเราอยากจะโทรหาใครมากที่สุดครับ
โทรหาแม่ค่ะ
โทรหาแม่ทำไมครับ
ก็ทุกอย่างยังไงก็โทรหาแม่อยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือ happy ก็โทรหาแม่ท้อใจก็โทรหาแม่เศร้าใจทุกอย่างโทรหาแม่หมดเลย
ค่ะ
แสดงว่าแม่นี่เป็นหนึ่งในดวงใจเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลย <laughs> โอเคครับคุณแม่ล่ะครับ
ก็โทรหาลูกแหละค่ะเพราะว่า
โทรหาลูก
เป็นเหมือนเพื่อนกัน
โทรทุกอย่างเหมือนกันป่ะครับ happy ก็โทรเศร้าก็โทรท้อก็โทรแต่ถ้าท้อนี้โทรหาลูก แล้วได้ยินเสียงลูกปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ
มีกำลังใจ
มีกำลังใจเลยโอ้โห สุดยอดมากเลยแม่ลูกคู่นี้โอเคครับ Love in Trend
อ๋อชื่อออยค่ะ
โอเคพี่ออยครับถ้าวันหนึ่งที่พี่ท้อแท้นะครับแบบโหประสบปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตอยากจะโทรหาใครมากที่สุดครับ
โทรหาแม่ค่ะ
โทรหาแม่
แต่ไม่บอกแม่นะว่าตัวเองมีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุยกับแม่แล้วเราจะสบายใจแล้วเราจะดีขึ้น
ได้ยิน
แม่คนเดียวเท่านั้นใช่ใช่
ได้ยินเสียงปุ๊บดีขึ้นเลย
เราได้คุยอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่เล่าความทุกข์ให้แม่ฟังแต่เราจะรู้สึกว่า
เราได้คุยกับคนที่เรารักเทิดทูนที่สุดแล้วเราจะดีขึ้นเอง แต่ไม่บอกปัญหากันนะ คือเวลาเรามีปัญหาเราจะเก็บไว้ทุกอย่างเลย
โอ้ครับเหมือนเป็นหนึ่งในดวงใจของเราเลยรักที่สุดแล้วแค่ได้ยินเสียง
แม่กับพ่อแต่ว่าส่วนใหญ่จะคุยกับแม่มากกว่า แต่พ่อนี่จะคุยเรื่องปัญหาแบบสำคัญสำคัญที่มันมีเรื่องเทคนิคเรื่องอะไรที่แบบที่บางทีแม่ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยจะคุยกับพ่อก็จะมีพ่อกับแม่นี่นะคะ
Love in Trend
ชื่อแอลค่ะ
ชื่อวินเนอร์ค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
โอเคครับในวันที่เราท้อแท้นะครับแบบโอ้มีปัญหาเยอะแยะมากมายในชีวิตท้อแท้มากเลยเราอยากจะโทรหาใครมากที่สุดครับ
โทรหาพ่อค่ะ
พ่อทำไมครับ
เพราะว่าพ่อนะคะปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็พ่อ อย่างเช่นเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะไปปรึกษาพ่อได้เพราะว่าพ่อช่วยได้อะค่ะ
คุณแม่ช่วยไม่ได้ใช่ไหมเอาไม่ได้ <laughs> แสดงว่าสนิทกับพ่อมากกว่า
ค่ะประมาณนั้น
โอเคครับ
สำหรับหนูนะคะจะโทรหาแม่ค่ะเพราะว่าสนิทกับแม่มากที่สุดมีปัญหาอะไรนะคะก็จะถามแม่ค่ะเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนนะคะถามแม่ทุกเรื่องเลยค่ะแล้วก็เราก็จะสบายใจด้วยค่ะ
แก้ได้ทุกปัญหาเลยแม่เนี่ยใช่ไหมเรามีปัญหาอะไรแม่แก้ได้เพราะว่าเราคือปัญหาเอาไม่ใช่ <laughs> ขณะปัญหาของเราแม่ยังเลี้ยงได้เลยใช่ไหม เราเป็นตัวปัญหานะครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่น
ก็สำหรับหนูนะคะก็จะโทรหาเพื่อนก่อนอันดับแรกค่ะ
เพื่อน
เพราะว่าเพื่อนเป็นที่ระบายอารมณ์ของเรา
อ๋อ
ถ้าเรื่องใหญ่จริงๆก็จะโทรหาคุณแม่ค่ะ
โทรหาเพื่อนก่อนแล้วค่อยคุณแม่
ค่ะ
อ๋อ โอเคแสดงว่าเพื่อนนี้เราสนิทมากกว่า ระบายอารมณ์ได้ถ้าอารมณ์ดีเราค่อยไปถามคุณแม่ต่อ <laughs> โอเคครับผม
Love in Trend
เฮ้ย ท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกันเหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงินมีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรี กางขา แกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดินเพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
มีเงินแล้วไง
มีอำนาจแล้วไง
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐกางขาแกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงให้ร่างกายมากกว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับลดพุงลดโรค
ชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่เกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะผู้นำชุมชนพร้อม
ขอเสนอให้กำจัดขยะในชุมชนเอ้า
พร้อมคนเดียวไม่รอด แล้วถ้าชาวบ้านพร้อมด้วย เรียบร้อย อ้าว
เอาไงต่อนายก ทุกคนครับ
ความรู้พร้อมด้วยถึงจะครบ แล้วชุมชนจะน่าอยู่ยังไง
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างเลย
ก็ตรงที่มีลานกีฬาใหม่ มีซุปเปอร์มาร์เก็ต ปลอดสาร มีปั๊มแก๊สส่วนตัวฟรี มีรายได้ และมี อนาคต เรื่องไหนก็จัดการได้ถ้าผู้นำพร้อมชุมชนพร้อมความรู้พร้อมร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหาร2เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไงเห็นไหม ไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกินลดทอดลดมันเพิ่มผักผลไม้
ไม่เอาไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่ม
แกว่งแขนหนึ่งในวิธีลดพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้วกินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
มา ดาด พงอะไรพี่
สวัสดีครับขออนุญาตตรวจ
เชิญเลยครับ
ดื่ม บนรถ
แต่ไม่ได้ขับ จับไม่ได้ ไปคันอื่น
ดื่มบนรถก็ผิดกฎหมายแล้วครับ
จับได้
เชิญครับ
จับจริงแค่ดื่มบนรถ
ช่วง Variety of Love
Variety of Love สัปดาห์นี้มีหัวข้อว่าทำไมความคิดถึงมีอานุภาพยิ่งนัก เวลาคนเราถูกตาต้องใจใคร หลังจากทำเป็นตีซี้และรู้จักมักจีกันแล้วย่อมไม่แคล้วอยากให้อีกฝ่ายคิดถึงเราใช่ไหมล่ะ อ้าวที่เรายังคิดถึงเขาเลย แล้วทำไมจะไม่อยากให้เขาคิดถึงเราล่ะ หนำซ้ำบางคนนะ ขนาดยังไม่รู้จักคนที่ตัวเองชอบ ก็ยังมีความรู้สึกคิดถึงคนคนนั้น ขอคิดถึงเขาเพียงข้างเดียวก็ยังเอา ดังนั้นความคิดถึงจึงมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ แถมยิ่งคิดถึงก็ยิ่งชอบ ยิ่งชอบก็ยิ่งรักค่ะ ความคิดถึงในเชิงโรแมนติก เป็นความรู้สึกพิเศษที่คนคนหนึ่งจะมีให้กับอีกคนหนึ่งได้อย่างรู้ตัวนะว่า คิดถึงคนนี้ไม่ได้คิดถึงแบบมั่วซั่วสเปะสปะ ถ้าคิดถึงใครต่อใครไปเรื่อย ไม่หยุดที่ใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็คงเจ้าชู้สินะ ยิ่งถ้ามีกิ๊กมีก๊อกหลายคนก็ยิ่งคิดถึงกิ๊กคนนู้นกิ๊กคนนี้ จนใจสั่นหวั่นไหวไม่สงบเลยละสิ จะว่าไปความคิดถึงเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้ฝ่ายที่คิดถึงเขาทุรนทุรายและทรมานไม่ใช่เล่น เนื่องจากพอคิดถึงใครคนนั้นแล้วก็อยากเจออยากใกล้ชิด อยากรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ อยู่กับใคร อยู่ที่ไหนและที่สำคัญ เขาจะคิดถึงเราบ้างไหมนะล้วนเป็นโจทย์ที่อยู่ในหัวของฝ่ายที่คิดถึงเยอะแยะไปหมดค่ะ หากคุณคิดถึงใครแล้วไม่สามารถเดินทางไปหาเขาและอยู่ใกล้ชิดด้วยแล้วก็เรามีวิธีหาทางหลีกเลี่ยงเบี่ยงเบนความคิดถึงมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นขอพูดพร่ำเพ้อพรรณนา เรื่องความคิดถึงอีกหน่อยว่ามันเป็นความยากอย่างมากๆเชียวนะ ที่จะทำให้ฝ่ายที่กำลังคิดถึงหักห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ไปคิดถึงคนที่คุณชอบ โดยเฉพาะช่วงเริ่มแรกที่เพิ่งเริ่มต้นจีบกันใหม่ๆ โอ้ยคิดถึงวันละหลายครั้ง บางคนคิดถึงทุกลมหายใจเข้าออกด้วยซ้ำทีนี้หากคุณคิดถึงคนที่คุณชอบแล้วก็จะทำอย่างไรเพื่อให้จิตใจผ่อนคลายลงบ้าง ไม่ทรมานหรือฟุ้งซ่านมาก ยกตัวอย่างวิธีง่ายๆค่ะ ข้อที่ 1 เปิดเพลงฟังสิคะ การเปิดเพลงฟังจากสถานีวิทยุ หรือฟังเพลงเป็นอัลบั้มที่ชอบจากแผ่นซีดี ช่วยคลายเหงาคลายความคิดถึงไปได้เหมือนกันนะ หากเพลินกับการฟังเพลงก็จะช่วยให้ความคิดของคุณไม่หมกมุ่นอยู่แต่ความคิดถึง โถ I miss you จังเนาะเอาแบบคิดถึงน้อยๆแต่คิดถึงนานๆดีไหมคะ ข้อที่ 2 ค่ะ อ่านหนังสือเข้าไป ใกล้ตัวคุณมีหนังสือไหมล่ะ หากมีหนังสืออะไรที่ดูหน้าปกแล้วชอบใจ หรือหาหนังสือที่ซื้อแล้วยังไม่ได้อ่าน จงคว้ามาอ่านได้ แล้วเก็บไว้ทำไมอีก อ่านหนังสือแก้เซ็ง มีประโยชน์ด้วยนะ ข้อที่ 3 ค่ะ เข้าไปเล่น Facebook ให้มันสะใจไปเลย แต่จะเล่นเฟซหรืออ่านหนังสือ ก็ควรทำตอนที่ว่างจากการเรียนหรือการทำงาน ไม่ใช่กำลังบ้าคิดถึงคนที่ชอบ จึงไม่ทำงานทำการอะไรเลย ก็แย่สิคะ มิฉะนั้นเท่ากับตัดอนาคตตัวเองชัดๆ จะคิดถึงใครก็คิดไปเถอะจริงๆนะ แต่ควรแบ่งให้ถูกว่าเวลาไหนควรทำอะไรก่อนหลังค่ะ ตอนจีบกันใหม่ๆแล้วก็ความรักเหมือนทำให้คนตาบอดตาเคตาเล มัวเอาเวลาที่ควรทำสิ่งมีประโยชน์ ไปคิดถึงแต่คนที่ตัวเองชอบ งานการไม่เป็นอันทำอันนี้ไม่ดีนะคะ LOVEintrend ขอสนับสนุนให้คนมีความรัก มีความคิดถึงกันได้ แต่ไม่เสียการเสียงานนะคะ
LOVEintrend ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเราทางช่อง Cable News และ KC1 ครับ
และท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือมีคำติชมรายการก็สามารถทำได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage ของเรานะคะ หรือจะโทรเข้ามาที่ 0894283454 ค่ะ
และทุกท่านยังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทาง YouTube Channel ของเราครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ความรักไม่เคยตกเทรนด์ in trend ตลอดเวลา และจะ in trend ตลอดไปครับสวัสดีครับ
และจะอิน เทรนด์ตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ